สวัสดีครับ วันนี้ มีโอกาสจะมาใส่ แงบกบครับวันนี้ ใส่กบกันครับ เดี๋ยวมาดูลุ้นกันครับว่าวันนี้ จะได้ ตัวไหมครับเดี๋ยวไปดูไปแต่ไปดูวิธีการใส่ครับ โอ้เดี๋ยวปลาช่อนครับ วันนี้ใส่แงบกันครับ รอดูครับผลงานครับ เดี๋ยว
เอาเลย โอ้ไม่เอามีดมา จ้ะ
รูปหน้าให้มันนั่นนะ
เดี๋ยวผมดู รู้ว่าดูทางเลย
เสร็จแล้วครับหนึ่งลัง ใช่ครับเหยื่อครับ
ฝั่งมันน่าไปดู โดดไปไม่ได้
ลงไปไม่ได้ นี่ครับจะใส่สองฝั่งนี้เนาะ
โอ้นี่คือเหยื่อครับนี่
เหยื่อครับปลาช่อนครับ
นี่
ทำปลาเกลือได้นะ
นี่
ไม่มีเหยื่อครับต้องใช้นี่ครับรุ่นนี้ครับ ปลาเกลือ โอ้เหยื่อทำ แดดเดียวได้
นี่ครับมีรอยตีนกบอยู่ครับนี่โอ้รอยโดดก็มีนี่
อืม
นี่ครับ
อืม
ตีนกบ
อืมครับ เหยื่อปลาครับ ขอพงครับ บางอายหน่อย
เหยื่อปลาช่อนครับ
ไป ใส่ไปเรื่อยครับนู่นไปถึงนู่น รอชมผลงานพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เช้า
น้ำเพิ่ง ยุบครับ น้ำท่วมอยู่เลยครับ
น้ำแห้ง น้ำยุบไปมาก เป็นไง
นี่ครับ
โอเค นี่ฝั่งใส่ใส่ฝั่ง
รอยหนู
อืม กินเป็นโคกนะ อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย
แต่หมออยู่ครับเนี่ยเดี๋ยวเข็ง
เอามากี่หลัง
หมดอะ
อืม ก็อยู่บ้านมีสามหลังเนี้ย มันสิบหกนะ สิบหกอันนะ นี่เท่าไหร่
ไม่รู้
เห็นอยู่บ้านเหลือสามอันอยู่นี่
ไปครับเป็นปลาตายครับ
อืม <laughs> หมอครับอันนี้ ที่ปลาช่อน เหยียบย่ำย่ำ ปั่นปากทางให้มันเข้าดีๆครับ เข้าได้สองทางนะครับเงียบ เงียบรุ่นนี้ใช้ได้สองทาง นะ เดี๋ยวมีดมาฟัน
อืมถือมีดมา
เอาเครือแถวนี้ดีๆ ปกกันสักหน่อย บังอายครับ บังอายมันสักหน่อย ลื่น เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
นี่ใช่ไหม
ใส่ฝั่งนี้เลยครับเนี่ย
ต้องให้เตรียม
เด็กเตียนเพราะลกไม่ค่อยอยากอยู่
เช้าติดแต่ปลาช่อนน้อยเมื่อเช้า
ไปเดี๋ยวใส่อันนี้หลัง สุดท้ายเนาะเดี๋ยว มาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะ ว่าเป็นยังไงครับ ใส่ให้ดูอีกหลังหนึ่ง ขออนุญาตใส่ก่อนจะค่ำก่อนครับ นี่ครับ อืมแล้วก็ ทำปั่นๆเหมือนให้มัน ไอ เหมือน ปลามันบืนนะครับนี่ ปั่นๆลักษณะนี้ครับ ดูนะครับนี่ปั่นให้เหมือนปลาบืนเข้า มันก็เข้าไปกินปลาครับ โอเคครับไป เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ไปสวัสดีตอนเช้าครับ
โอ้ติดเลยหลังแรกกัดแรกติดแล้วนี่
อ่า ดูกบกันครับหลังแรกหลังแรก
หลังแรกติดแล้วนี่
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ดูนะ
นี่ครับโอ้้เรียบร้อยครับดึงดังดึงดังครับ
โอ หนึ่งตัวครับปลาช่อนครับเหยื่อใหญ่เท่ากบครับ
ช่อนครับลูกเหยื่อปัก
ไหนดิ
กบกินไม่ได้ครับ
โอ้ รุ่นนี้ครับนี่ กบเนาะ
ช่อนใหญ่กว่าครับ
เหยื่อใหญ่ครับ
ใหญ่กว่า กบครับ
เหยื่อใหญ่ก็กบ โอ้นู่นครับนู่นนะครับเหยื่อครับ
ดูดูเหยื่อครับ
อืม
โอ้ดูมันกินครับมันกินไม่ได้ครับนะครับ
อืม
เนี่ยมันกินไปครึ่งนึงครับนะ
เหยื่อกบนี่สวยๆครับ
เนี่ยตัวกบ เอา
โอ้
ดูครับกบกับลูกเหยื่อ
ไป
นี่ครับรอยมัน
ไป
รอยมันกินครับ เกล็ดหายเลยครับมันกินไม่ได้
โอ้
ครับ
นี่
นี่ก่อนครับเอาครับ
ไป เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับ ไปมายามกบตอนเช้าๆครับ ตะวันเริ่ม ไปเดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ ยังไงมีโดดไหม
โอ้ปูเข้าครับ ปูครับสี่ตัวแล้ว
โอ้ มีแต่ปูครับเนี่ย
ปูครับสี่ตัวแล้ว
ปูสีปูอ่ะ เอาไว้นี่นี่ก่อน
นี่ครับ
อืม
ปูครับ ปูเข้ากินครับ
เดี๋ยวเอาไว้วางไว้กับนี่กันครับแล้วค่อยมาเก็บครับฝากครับ โอ้ย มีปูเข้าก่อนครับ มาดูหลังนี้ครับ เป็นไง
ไม่มีเลยครับ
โอ้ตรงนี้ ให้เอาไว้หลังนึงครับ
หอยหอยเข้าครับ ปลาหายครับ
เฮ้ยมันออกได้ปะ
โอ้นี่รอยมันออกได้
อ๋อ
มันจะหอยครับ
กบมันออกเปล่าวะปลาไม่ออกนะ
อืม
กบแบกออกนะ
อืมมันจะกบแตกออก
งาใส่งาไม่ ไม่นั่น งาเพเยอพอดี มีแต่กบออกอะปลาไม่ออก เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ นี่ทำ mark ไว้ครับเนี่ย mark ไว้นะใบไม้ เป็นไงเอ่ย
ไม่มีครับ
โอ้
ปลาช่อนตายครับ
อย่าตายนะอย่าตายต้องสับครับ
เหยียดตายครับ
ถึงจะได้
นี่ครับ
ไป พึ่งน้ำน้ำพึ่งรถครับ กบก็ยังไม่รวมครับ ต้องรอให้มันรวมกันนี้ก่อน กบมันยังอยู่ในป่าอยู่เลยครับเนี่ย หลังแรกคือแหกหมานดีวะ อ่าดูหลังนี้
เงียบอีกแล้วครับ
เนี่ยแท้มันไม่ได้ปั่นทางหน้าวะ ไม่ได้ปั่น ลานลานเข้ามัน ดูแล้ว
ปล่อยครับปล่อยเลยครับ
ตายยังไม่ตาย
ตายก็ปล่อยอย่างนี้ โอ้หลังแรกทำเป็นคือครับ เงียบหมดเลย ไม่มีเลยครับ นี่จะปูครับปูเข้าครับ เหยื่อก็หายครับ
ปูเข้าไปวะ
พี่นุ่ม
ปูเข้าปูเข้าวางไว้เลยวางไว้เนี่ย ป่นปูวะ ไปนี่อีกหลัง
เงียบไปแล้วครับ
อ้าวทำไมเงียบจังวะ
หอยครับ
อ๋อ
ปลาไหลน้อยครับ ปลาไหลน้อย
โอ้
นี่ครับ
หอยเข้าดีเลย
นี่จะหอยครับ นะครับ ปลาไหลน้อยครับ
อืมตัวอะไร
หอยครับ
ปล่อยไป
หมดแล้วครับนี่หนึ่งตัวเลยครับ ตัวเดียวครับ
อ้าว เป็นไง
โอ้เดี๋ยวปูครับ
มีแต่ปู กบไม่เข้าเข้าแต่ปูครับ
ปูครับ
นับแต้มปูนี่ได้เยอะครับ
เดี๋ยวปูครับโอ้ หลังสุดท้ายแล้วเนี่ย
เออ มาลุ้นกันครับหลังสุดท้าย มีแต่ปูเข้าครับ ปูเข้าก่อนให้หมดแล้ว ตายหลังสุดท้าย เป็นไง
อู้หอยเต็มเลยครับ
หอยอีกแล้ว โอ้
หอยกับปูครับ
หอยกับปู ปูเข้าเยอะครับเนี่ย
ปู ครับปูแล้วครับ
ไปโอเคครับสรุป
เต็มเดียวครับ
ได้แต้มเดียวครับกบ มีแต่ปูส่วนมากครับ ไป วันนี้ก็ได้แค่แต้มเดียวครับกับปู ปูนี่เข้าเยอะมากครับกับหอย คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ